จะเห็นว่าตอนนี้มันสามารถเลื่อนได้แล้วนะครับผมไม่ติดแล้ว สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผม ตัวเหล็กนี่ก็ประมาณเป็น สิบ ปีแล้วนะครับผมสภาพภายนอกก็ยังดูดีอยู่ แต่ว่าตัวบานประตูนะครับ มันลากไม่ไปแล้วนะครับผมเพราะว่ามันตกร่อง อย่างนี้ เดี๋ยวเราก็จะมาหาสาเหตุของว่าทำไมมันถึงลากไม่ไป ทั้งที่เราก็พยายามที่จะขยับให้มันอยู่บนร่องแล้ว เราใช้ไปสักแป๊บหนึ่งมันก็จะตกร่องอีกนะครับผม เราจะทำยังไงให้มันเลื่อนได้ลื่นๆเหมือนเดิมนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวตามผมมาดูกันเลยนะครับ เนี่ยครับเราพยายามที่จะจัดให้มันไปอยู่ในร่องนะครับผม อย่างนี้ แต่มันก็ยังฝืดอยู่ดี ซึ่งมันเลื่อนยากมากครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวเราต้องถอดบานเลื่อนออกมาก่อน จะสังเกตว่าข้างบนนะครับผมมันจะมีร่องอยู่ ตรงนี้ ตรงนี้มันจะเป็นร่องที่เพิ่มพื้นที่ให้เราสามารถที่จะยกบานประตูขึ้นมาได้นะครับ เราต้องถอดบานนอกออกก่อน เราพยายามเลื่อนมาอยู่ตรงร่องนะครับผม เราก็จะยกบานประตูขึ้นมา มันจะสามารถทำให้มันหลุดออกจากรางได้นะครับผม ข้างบนมันจะมีตัวล็อกแบบนี้ ตัวตรงนี้ครับที่มันจะใส่ลงไปในรู ตรงข้างใต้บานประตูตู้เนี่ยมันจะมีลูกล้ออยู่ ตอนนี้เราเจอสาเหตุแล้วครับว่าลูกล้ออันนี้มันฝืดมากครับผม มันไม่ลื่น ซึ่งปกติมันควรจะลื่นกว่านี้ ในบานเดียวกันนะครับผมนี่เป็นลูกล้ออีกชุดหนึ่ง จะเห็นว่ามันลื่นกว่านะครับผม ซึ่งมันควรจะลื่นอย่างนี้ เดี๋ยวตรงลูกล้อที่ฝืดนะครับ เดี๋ยวเราจะลองแกะมันออกมาดูก่อน ทางแก้ก็จะแบ่งเป็นสองทางนะครับ ก็คือถ้าเรามีของเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนตัวใหม่นะครับผม แต่ถ้าเกิดว่า เราไม่มีของเปลี่ยนมันเลิกผลิตแล้วหรืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ต้องหาทางซ่อมดู ก็เนื่องจากมันไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ในจุดที่เราพอจะเห็นได้นะครับ ก็คืออันที่ฝืดเนี่ยแกนของล้อมันแนบกับกรอบชิดเลยครับ แล้วก็จุดที่สองตอนที่หมุนนะครับ วงล้อเนี่ยมันก็จะไปติดกับขอบด้วย ถ้าเกิดว่าดูอันที่ฟรีเนี่ยวงล้อมันไม่ติดกับขอบนะครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราคงต้องมาใช้ตะไบอันเล็กๆนะครับ มาปรับแต่งมันนิดนึง ถ้าเกิดว่าดูด้วยตาเนี่ยเหมือนกับว่าฝั่งนี้กับฝั่งนี้เนี่ยไม่เท่ากัน เราก็จะปรับแต่งให้มันเท่ากันโดยใช้ตะไบ เราใช้ตะไบปรับแต่งด้านที่มันสูงกว่านะครับ ให้มันไปพอๆกับอีกด้านหนึ่ง เหตุผลที่ใช้ตะไบเพราะว่ามันจะได้ไม่กินลึกเกินนะครับผม แล้วก็ค่อยๆปรับ ถ้าเกิดว่าไปใช้มีดหรือกรรไกรเดี๋ยว มันอาจจะกินลึกเกินนะครับผม หลังจากขัดไปสักหน่อยแล้วนะครับ มันก็ดูลื่นขึ้นแล้ว แต่ว่าเราจะเห็นว่าตรงฝั่งนี้นะครับ มันยังติดขอบอยู่ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากล้อเบี้ยวนิดนึงด้วยนะครับผม คราวนี้เราก็เลยจะมาตะไบขอบตรงนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึง เพื่อไม่ให้มันไปสัมผัสกับล้อนะครับ เราแค่ทำให้มันบางลงนิดเดียว หลังจากตะไบแล้วนะครับ โอเค ถือว่าลื่นขึ้นเยอะนะครับผม ลื่นขนาดนี้ก็น่าจะโอเคแล้วครับผม ต่างจากตอนแรกที่มันฝืดๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่ดู ตรงนี้ผมว่ามันบีบๆไปหน่อยนะครับ มันอาจจะเป็นสาเหตุของการที่มันผิดรูปก็ได้ เดี๋ยวเราลองปรับช่องมันก่อนนะครับ แล้วลองเอาคีมปรับช่องให้มันพอดีนะครับผม ตอนนี้ช่องตรงแล้วมันก็จะสามารถใส่ได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใส่ไปสองอันเหมือนเดิมนะครับผม โอเคครับ ตอนใส่ก็เหมือนเดิม เราก็สังเกตตรงจุดปุ่มตรงเนี้ย แล้วเราก็ให้มันตรงกับตัวร่องตรงนี้ แล้วด้านบนเนี่ยเราก็เสียบเข้าไปให้มันตรง ขยับขยับนิดนึงนะครับผม เราจะรู้สึกว่ามันสอดขึ้นไป แล้วพอขึ้นไปได้แล้วเนี่ย เราก็ขยับเอามันเข้าไปในร่องนะครับผม ให้ล้อมาอยู่บนร่องพอดี แล้วเราก็ลองเลื่อนดู นี่ จะเห็นว่าตอนนี้มันสามารถเลื่อนได้แล้วนะครับผม ไม่ติดแล้ว ส่วนบานข้างในมันไม่ติดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถหาอะไหล่ได้ เราอาจจะไปหาอะไหล่มาใส่มันก็จะดีกว่า ตู้พวกนี้นะครับผมเราใช้นานนะครับ แต่ว่าพอมันเก่าแล้วเนี่ยเราหาอะไหล่ไม่ได้อยู่แล้ว ก็ตรงนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆที่เพื่อนๆน่าจะได้ไอเดียไปลองทำดู เพราะว่าตู้แต่ละอย่างเนี่ยมันอาจจะมีล้อไม่เหมือนกันนะครับผม ก็เราก็ลองเอาไอเดียไปลองปรับใช้ดูนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Daddy Tip นะครับผม วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ